สวัสดีครับทุกท่านครับผมผมออฟนะครับจาก WSmart ตอนนี้ผมอยู่กับผู้บริหารสุดหล่อพี่เต้ย Perfect Car นะครับผมพี่เต้ยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้เนี่ยเต็นท์ Perfect Car เองเนี่ยมีมาตรการสู้โควิด สิบเก้า ยังไงบ้างครับผม
เราก็เป็นห่วงของพนักงานเรานะครับ แล้วก็เป็นห่วงคุณลูกค้านะครับ เราเนี่ยนะครับมีการตรวจเช็คอุณหภูมิของพนักงานนะครับ ก่อนเข้าทำงานนะครับ แล้วก็มีการแจกแมสนะครับให้กับพนักงานทุกคนนะครับ หรือลูกค้าท่านใดที่เข้ามาที่โชว์รูมเราแล้วเนี่ยไม่มีแมสเนี่ยนะครับเราก็จะทำการแจกให้นะครับ แล้วก็จะมีเจลล้างมือนะครับให้กับลูกค้านะครับทุกจุดนะครับ รวมถึงพนักงานทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ในรถเนี่ยเราก็จะมีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ ก่อนส่งมอบทุกคันนะครับ ผมก็จะย้ำบอกกับพนักงานทุกคนนะครับ ให้ระมัดระวังตัวแล้วก็ให้อยู่ระยะห่างกันเพื่อป้องกันนะครับ ทั้งพนักงานของเราเองแล้วก็ทางคุณลูกค้าด้วยนะครับ
ถ้าผมเป็นลูกค้าอยากจะซื้อซื้อรถออนไลน์ตรงนี้เนี่ยทาง Perfect Car มีมาตรการยังไงช่วยลูกค้าประเภทนี้ไหมครับ
จะมีอยู่ทั้งหมดนะครับหกขั้นตอนนะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ยดูรถนะครับจากเพจจากเว็บไซต์จากช่องทางการขายอื่นๆ หลังจากนั้นนะครับโทรคุยกับพนักงานนะครับเพื่อขอสอบถามข้อมูลรายละเอียดนะครับ ก็คือทางพนักงานขายเราเนี่ยก็จะวิดีโอคอลคุยกับทางคุณลูกค้านะครับ แล้วก็ให้ชมรถอย่างละเอียดนะครับผ่านวิดีโอคอลพอหลังจากนั้นนะครับลูกค้าโอเคแล้วนะครับ ส่งเอกสารเข้ามาให้เราตรวจสอบสกรีนเบื้องต้นนะครับ พอหลังจากเห็นเอกสารแล้ว เราจะส่งเจ้าที่ไฟแนนซ์นะครับเข้าไปทำสัญญานะครับที่บ้านท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอะไรนะครับ เราเข้าไปทำให้หมดนะครับ ตอนนี้เราได้มีการประสานงานกับทางธนาคารต่างๆนะครับ คุยกับผู้ใหญ่ของธนาคารนะครับ เพื่อขอความร่วมมืออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ผ่านเสร็จนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายที่หกเนี่ยเราจะมีรถ slide on นะครับหรือเป็นรถเทรลเลอร์นะครับ ไปส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ที่เหมาะมากนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้รถนะครับ เป็นสถานการณ์ไม่ปกตินะครับ ราคารถเนี่ยจะถูกลงกว่าปกติเนี่ยมากเลยนะฮะแล้วก็ทางบริษัทของเรานะครับ ก็ มีความอยากช่วยเหลือสังคมนะครับ อยากช่วยเหลือลูกค้านะครับ เราก็เลยคิดแคมเปญขึ้นมานะครับของเดือนนี้นะครับ ก็ช่วยผ่อนให้กับลูกค้านะครับจำนวนสูงสุดเนี่ยนะครับสามงวดนะครับ แล้วก็ซื้อประกันภัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่งหรือชั้นสองเนี่ยให้ลูกค้าฟรีนะครับลูกค้าเนี่ยใช้เงินออกรถเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับ
ถ้ายังไงเดี๋ยวผมขอสรุปเลยนะครับผมถ้าทุกท่านอยากจะซื้อรถออนไลน์แบบสะดวกสบายนะครับผมมาที่ Perfect Car ได้เลยนะครับผมเพราะว่าที่นี่ซื้อรถออนไลน์ได้แค่หกขั้นตอนง่ายๆนะครับผมถ้ายังไงทุกท่านอยากจะซื้อรถยนต์มือสองคุณภาพดีให้มาที่ Perfect Car เลยนะครับผมถ้าอย่างนั้นพี่เต้ยเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันเลยนะครับ
ได้เลยครับ
ได้ครับพี่เต้ยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ